หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ข้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับโปรตุเกสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโครเอเชียครับเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับโปรตุเกสครับเปิดมาที่ 0.75 และพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีนะครับเปิดแอปสีเขียวเราแอดกันมาได้เลยครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามแตกกันอย่างแน่นอนครับแอดมาที่ @br54 นะครับ มาดูผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับโปรตุเกสครับชนะมา 3 เกมและเสมอ 2 เกมครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรายการนี้ครับโปรตุเกสครับชนะ 4 แพ้ 1 โครเอเชียครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ต้องบอกว่าโปรตุเกสครับเอาจริงทุกเกมเวลาเล่นในบ้านครับโดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่องที่ฟาดชัย 6 นัดรวดครับยิงกระจาย 27 เม็ดเสียแค่ 4 ครับแต่วันนี้เจองานหนักเนื่องจากคู่แข่งอย่างโครเอเชียครับไม่หมูแน่ครับแถมมีนักเตะที่มีชื่อชั้นเพียบครับไม่แพ้กับเจ้าถิ่นกับฟอร์มแข็งแกร่งครับเก็บชัยต่อเนื่องมา 5 นัดครับและพลาดท่าเกมเยือนกระชับมิตรทิปเดี่ยวตลอด 7 แมตช์ที่ผ่านมาครับหนึ่งในนั้นเคยเสมอฝอยทองคู่แข่งในวันนี้มาแล้วครับอีกทั้งเป็นการเตะนัดสุดท้ายก่อนยูโรปี 2024 ครับเชื่อว่าบรรดาตัวหลักน่าจะเลือกถนอมตัวไม่ให้เจ็บครับก่อนทัวร์นาเมนต์สำคัญครับดังนั้นครับด้วยสถานการณ์และผลงานเชื่อว่าตามหมากรุกครับน่าจะยันอยู่ครับ